โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลากระป๋องเพิ่นมาส่งแล้วเนาะ รถหยังเด้มา สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศ เบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าเนาะ โดย ยินดีต้อนรับค่ะ ปลากระป๋องมาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลากระป๋องบ่าวเตียงทองมาฮอดฮ้านแล้วเนาะ ใผสนใจติดต่อมาได้เด้อ ทางเฟซไอ้เตียง เฟซสาวเงินเนาะ สาวเงินทองบ้านนา หรือว่าเฟซสาวใบเฟิร์นก็ได้พี่น้องเอ้ย มาแล้ว สิไว้หม่อง ปัดขี้ฟงขี้ฝุ่นกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง หกกะหกเนาะ
หนูจะแล่นสบาย นำหนูแล่นยาก ลำบากหนู
มาไว้ในห้องนี้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เคยไว้เทื่อ
หาพัดลมมาใส่นี่
เด้พัดลมนี่ อันใช้ก็พัก ใช่แล้ว มาเสียบ พักเสียบบัดนี้ มาส่งปลากระป๋องแล้ว จักลังแม่ 100 ลัง ใผสนใจพี่น้องเอ้ย ติดต่อมาเด้อ บาดนี้ปลากระป๋องมาฮอดแล้ว
เด้อ กินน้ำเย็นเด้อ เจ้า เจ้า มีบ่เสียบเนาะ เอาเลย เอา ให้เราเฮ็ดเอง เอา
เสียบได้เราก็ได้
ให้เราเสียบ
บ่ได้เปิดแต่เหิงเนี่ย พัดลมนี่ก็ได้ ฮ้อนเนาะ
เอามาได้ เสียบเลย เสียบเลย 10 บ่ เอา 10 บ่
เอาเลย เอาขึ้นมาสิลูก สูงก่อน เอาขึ้นเพียง เอามาไว้ เอาขึ้น ลืมโทรบอกเนี่ย
แก๊สหนึ่งหนักจักโลแม่
นี่เด้ แม่น 30
ฮะ
ถือพาราซิตาคือ
โอ้ยมันนอก มากับมันลงเลย โอ้ยนะ
ข้างนอกเลยเด้อ
10 ได้ตา นับดู 10 สูงเนาะ
ปัดขี้ฝุ่นใส่กันระบาดนี่
อันนั้นอยู่ ลมอยู่ ลมอยู่
มันฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เถิงบ่
เ
ถิงบ่
เจ้าของเงือกเงือกเลยมันขึ้น
ได้เงือกเลย เงือกคือมันขึ้นเทิงฟ้าเลยนะ
ช่วงสิลงแท้น่ะ สองอันน่ะ สองอันข้างเทิง ช่วงสิลงแท้น่ะ
มันสิตกกันละ เอาลงมาตัวลุ่มน่ะ ตัวเทิงน่ะสิสูงแท้ เอาใส่แถวละแปด ใส่แถวละแปดซะ เอาลงมาตัวลุ่ม เทิงน่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
แถวละเก้านะ
ห้า
เออ แถวละเก้าก็ได้ ฮัลโหล
โอ้ยเรื่องเอาอันนั้น เอาไข่ได้บักเกลือแล้วบักหลาย
เอาไปพูดตามบ้านลูก
นี่นะ นี่ขึ้น เรื่องอะไร ครับเสียงปีนะเข้ม มันเรื่องอะไร
มาไว้โซนข้างในนี่เลยพี่น้องเอ้ยปลากระป๋องเนาะ สำหรับใครสนใจติดต่อมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลากระป๋องของ บ่าวเตียงทองเนาะก็เบิดไป ตอนนั้นหลายหลายพี่น้องเอ้ย หลายเติบเนาะเอามาตอนนั้นก็เบิดไปแล้วมารอบใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ห่านเนาะ ใครสนใจติดต่อมาที่ห้างน้องบิวดี้เลยพ่อแม่พี่น้องไอ้บิวดี้บ่ได้อยู่ซ้ำมื้อนี้เนาะ พอดีสาวเงินกับประตูมีตู้เพิ่นไปกับพ่อ แม่เพิ่นแล้ว
เจ้าของผู้แก่มาแต่เมืองไทยหั่น
ลงนะพี่น้อง
ว่าบ่าวเก่งทองบ่อยู่ว่ะ มามื้อนี้
มาเพิ่นถ่าจนช่วยห่างกันไปบางคำ
เออ
มาใช่ไหมส่งจากสวรรค์นี่บ่ คือมาแต่
มาแต่สวรรค์
อ๋อ
แต่ว่าเครื่องมันมาแต่คุณแหละ ซื้อมาแต่ไทยบ่หรือว่ามาแต่ไทย
ถ้าให้เพิ่นอยู่นะเพิ่นบ่อยู่จนมื้อแล้ว
แม่นเลย
เออ
คอยก็ติดตามเพชรเพิ่นตลอดนะ
เออ
เดี๋ยวไปหาซอยก็ได้ซอยนี้ ไปก่อนขอบใจ
เออ
เลิกก่อนให้ เลิกก่อนเลิกก่อน
ไปพี่น้องเอ้ยเมื่อแล้วบัดนี้ ມາເຕັມພຽບບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຜສົນໃຈປາກະປ໋ອງ 100 ລັງ. ພັດລົມໃຊ້ທຶນໆຢູ່. ເອົາໄວ້ແຖວນີ້ເດີບາດນີ້.
ຈະນັບເດີ.
ນັບເບິ່ງດູ ຄົບບໍ່?
ໂອ້ ໃສ່ຊິແຮງພັດລົມ ເປັນວ່າຊ່າງຕ່າງຄື
ປາກະປ໋ອງ 100 ລັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບໃຜສົນໃຈເນາະ ຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເດີ. ບາດນີ້ມາຮອດແລ້ວ ຮ້ານນ້ອງບິວຕີ້.
ວ່າຫັ້ນກໍ
ຈັກແລ້ວ ບໍ່ຈັກເອົາຕອນນະ.
ມັນຈະໄດ້ເນາະ ໄວ້ມັນຫອມເນາະ.
ຮອດແລ້ວ ນັບເບິ່ງດູ ຄົບບໍ່?
ຈະນັບດູ ເຂົ້າແລ້ວ.
ສາມ ສີ່
ເຂົ້າແລ້ວ
ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 100 ລັງ. ນີ້ຄືນັ້ນກ້ອຍໂລດ ແຕ່ຂີ້ຝຸ່ນຂີ້ເຟືອຍ. ພັດລົມນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ອອກເປີດແຕ່ເຫິງເນາະ. ສະຕາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີຍ ບອກນ້ຳແຫວ ນ້ຳຫວານໃຫ້ລູກແຫວກິນໃນຕູ້.
ແລ້ວກິນກະທິງກ່ອນໜຶ່ງ ປອງ. ປ້າຍນີ້ກໍຍັງຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປນັ້ນເບິດເນາະ. ປ້າຍປາກະປ໋ອງບ່າວຕຽງທອງ ພ້ອມເບີໂທເນາະ. ເອົາໄວ້ໃນນີ້ເລີຍ ບັດນີ້ ໃນຮ້ານເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາໄວ້ ເພາະວ່າມັນຫອມ. ວ່າໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍໄດ້ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍ ມາເບິ່ງປາກະປ໋ອງບ່າວຕຽງທອງມາຮອດແລ້ວ. ສຳລັບໃຜສົນໃຈຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເດີເນາະ. ຮອດຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍຂອງນ້ອງບິວຕີ້ແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງບິວຕີ້ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນ ມື້ນີ້ໄປທ່ຽວໄປຫຼິ້ນກັບພໍ່ຕຽງເພິ່ນເນາະ. ໄປແລ້ວ ພົບກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ. ຂໍຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ ພົບກັນໃນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຄອຍຕິດຕາມສາວເງິນມາໂດຍຕະຫຼອດເນາະ. ໂດຍ ໄປແລ້ວ.